สอดคล้องกับอาพาธสูตรอย่างไรนะ ในอาพาธสูตรนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึง วิราคะเหมือนกันนะ เนี่ยในอาพาธสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสถึงวิราคะว่า นะเป็นวิธีการที่จะทำให้โรคหายฉับพลันทันที นะดูกระอานนท์ก็วิราคะสัญญาเป็นไฉน ดูกระอานนท์ นะภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตคือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา นะ อันนี้ก็คือนี่แหละนะ ธรรมธรรมเป็นที่ ระงับสังขารทั้งปวงเลยคือการปรุงแต่ง ว่าได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่อยาก จะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนั่นแหละ อันนี้แหละ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ธรรมเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงก็คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาในความอยาก กำจัดความอยากเลยวิราคะต้องกำจัดความอยาก ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรมเป็นที่สำรอกกิเลส นะเนี่ยนะก็วิราคะเนี่ยนะสำรอกกิเลสเลย นะ ธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ อันนี้เป็นธรรมของ ธรรมชาติของอริยธรรม ธรรมชาติของอริยสัจสี่ไม่ใช่ธรรมชาติของกิเลสไม่ใช่ธรรมชาติทั่วไป นะแต่เป็นธรรมชาติที่ ธรรมชาติของพุทธะ ที่ดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าวิราคะสัญญานะ วิราคะสัญญานี่แหละและผลของวิราคะสัญญาเป็นยังไงนะ เรามาดูว่า วิราคะสัญญาเมื่อปฏิบัติแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะ หนึ่งในสัญญาสิบประการคือวิราคะสัญญานี่แหละ ลำดับนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เรียนสัญญาสิบประการนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ครั้นได้กล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านพระคิริมานนท์ครั้งนั้นแล อาพาธนั้นของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ ท่านพระคิริมานนท์หายจากอาพาธนั้นก็แลอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคิริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการนั่นแลนะเนี่ยถ้ากำจัด ราคะได้นี่โอ้โหสบายเลย นะกำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากให้มีความกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีเนี่ย โอ้โหจะดับทุกข์ฉับพลันทันทีเลย นี่คือในอาพาธสูตรนะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เดี๋ยวเราไปดูในอริยสัจสี่ น่าจะสอดคล้องกันเลยนะ ใน วิราคสัญญาในอาพาธสูตรกับการปฏิบัติศีลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่จะสอดคล้องกับ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มสี่ข้อที่สิบสี่ นะท่านตรัสถึง อริยสัจสี่ไว้ พอเข้าใจตรงนี้เสร็จแล้วอาจารย์จะร้อยไปจนถึง การกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์นะว่า จะ เป็นอย่างไรนะ ตอนนี้เนี่ยอธิบายหลักการสำคัญสำคัญ ที่คนเราจะออกจากความเจ็บป่วยหรือเรื่องร้ายต่างๆจะออกอย่างไร นะมาดูพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขอริยสัจคือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นะ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่ท่านก็ยืนยันว่าเป็นทุกข์ นะทุกขอริยสัจ เกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นทุกข์ ในเจลสูตรนี่พระเจ้าตรัสว่าไฟไหม้หัวไหม้ผ้านี่ยังไม่ใช่ทุกขอริยสัจนะ มันก็ทุกขอริยสัจก็เหลือทุกข์ใจ ที่มีกับสภาพไฟไหม้หัวไหม้ผ้าไฟไหม้หัวนี่เป็นความเจ็บป่วยทางกายเนี่ยท่านยังไม่ตรัสว่าเป็นทุกขอริยสัจเลย แสดงว่าความเจ็บไข้ต่างๆนี่ไม่ใช่ทุกขอริยสัจ แต่ทุกขอริยสัจนั้น ก็คือเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ใจนั่นแหละกลัว ว่า มันจะไม่หมดไปหมดไปก็กลัวว่ามันจะกลับมานั่นแหละ อันนี้แหละคือทุกขอริยสัจ น่าสรุปแล้วเมื่อเราเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันจะมีความกลัว ที่จะไม่ได้ตามที่อยากเหลี่ยมนั้นมุมนี้อยู่ นะกลัวกังวลหวั่นไหว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยากเหลี่ยมนั้นมุมนี้อยู่ในนี้ นะนี่แหละเกิดแก่เจ็บตายนอกจากจะทุกข์ด้านร่างกายด้านเหตุการณ์แล้วมันก็ มีทุกข์อริยสัจก็คือความกลัวกังวลหวั่นไหว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยากแง่นั้นเชิงนี้อยู่ นะ เป็นทุกข์อริยสัจ นะ ประจวบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วไปเจอสิ่งที่ชังนะก็กลัวว่ามันจะเข้ามาเข้ามากลัวจะไม่หมดไปนี่ก็เป็นทุกข์ใจความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ อันนี้ก็โอ้ยได้กลัวว่าจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็เป็นทุกข์กลัวจะไม่ได้มาอยู่อย่างนี้แหละได้มาก็กลัวจะหมดไปอย่างนี้ก็ทุกข์ใจอยู่เนี่ย ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ก็ยิ่งเน้นย้ำไปใหญ่เลย นะ กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปเนี่ยมันเป็นทุกข์ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์อันนี้ก็คือนี่แหละ นะอุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละที่กบดานอยู่ในจิตว่า โอ้ได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจ กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนี่แหละที่มันฝังอยู่ในขันธ์ห้า ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นทุกข์ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล มันเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกและเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล อันนี้คือทุกขอริยสัจ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ นะเป็นเหตุแห่งทุกข์ คือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีกนะความอยาก ตัณหาความอยาก มันทำให้เกิดอีกก็คือเกิดมีชีวิต ทุกข์ๆอีกมันก็ทำให้เกิดมีชีวิตแบบทุกข์ๆนี่แหละอีก มันก็กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปนั่นแหละ นะ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆมันก็กำหนัดมันเพลิดเพลิน ในอารมณ์ ความรู้สึกที่ได้สมใจอยากนั่นแหละ โอ้ได้สมใจอยากมันสุขใจชอบใจอู้มีความสุขเนี่ย มันเพลิดเพลินอยู่ในตัวนี้แหละ มันสุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปเนี่ยไม่มีตัวตนแท้เนี่ย หมดไปเสร็จก็กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปอยู่งั้นน่ะ มันก็เกิดทุกข์ใจแล้วก็ทำให้เกิดทุกข์กาย เสียพลังไปสร้างทุกข์ เสียพลังไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกเสียพลังไปดันออกอยู่งั้นน่ะ ร่างกายพังหมดเลยอ่ะ อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม บันทึกเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลนี่แหละคือ ทุกขอริยสัจ คือกามตัณหาเนี่ยความอยากในกาม ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ว่าด้านชั่วด้านดี พฤติกรรมด้านชั่วด้านดี รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสด้าน เป็นโทษ นะด้านเป็นประโยชน์ต่างๆมันติดสุขลวงอ่ะที่ได้สมใจอยาก แล้วต้องละเมิดทางกายวาจาเลย อันนี้เรียกว่ากามภพ นะ กามตัณหา ถ้ากำจัดกามตัณหาได้มันก็จะเหลือภวตัณหา ความอยากในชั่วในดีที่อยู่ข้างใน นะมันก็อยากอยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างในนู่นแหละนะในภาวะในข้างใน นะที่มันไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแล้วแต่ว่า มันยังออกอาการข้างในอยู่ แล้วก็มีวิภวตัณหา นะความอยากอันวิเศษนะวิภวตัณหาเนี่ย วิภวตัณหาเป็นความอยากอันวิเศษ นะ ความอยากให้เกิดสิ่งที่ดีมันมีสองแบบ แบบหนึ่งก็แบบทุกข์แบบหนึ่งก็แบบพ้นทุกข์ ถ้าเป็นแบบทุกข์นี่ก็ ถ้าเกิดดีดังใจหมายได้หมดกิเลสดังใจหมายได้เกิดดีดังใจหมายสุขใจชอบใจถ้าไม่เกิดก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจ อันนี้ก็กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละนะมันก็ทำให้ทุกข์ กับอีกอันหนึ่งก็อยากให้เกิดสิ่งที่ดีแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะดีเกิดก็สุขใจได้ดีไม่เกิดก็สุขใจได้ นะอันนี้ก็ไม่มีทุกข์อันนี้เป็นความอยากแบบพุทธะ จะอยากก็ได้ไม่อยากก็ได้คุมได้หมด นะเพราะถ้าเป็นเหตุให้ทุกข์นี่มันก็จะเป็นแบบกิเลส แต่ถ้าเป็น ตัวพุทธะนั่นก็จะเป็นแบบไม่ทุกข์ นะ อันนี้ก็คือเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธอริยสัจ ทีนี้ สภาพดับทุกข์ คือ ตัณหานั่นแลดับโดยไม่เหลือ นี่แหละความอยากนั่นแหละดับโดยไม่เหลือเลย เมื่อความอยากดับมันก็ไม่ได้มีกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปมันไม่มีแล้ว มันก็หมดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก นะมันกลายเป็นกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากแทน เพราะฉะนั้นใจก็ไร้ทุกข์เลย นะไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังกลับมาเป็นของเราหมดเลย สร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออก นะแล้วก็ โอ้โหเอาชีวิตไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม โอ้เป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลเลยนี่แหละ ถ้าตัณหาดับ ก็แก้วกล้าอาถรรพ์ เบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลเลย นะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลจากตัณหาเลยกลายเป็นสุขทั้งหมดทั้งมวลแทน กลายเป็นสิ่งดีทั้งหมดทั้งมวลแทนเลย นี่แหละ ตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือด้วยมรรคข้อปฏิบัติคือวิราคะเห็นไหมไปตรงกันกับศีลเลยใช่ไหม นะเมื่อกี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงศีล ว่า ศีลที่เป็นอริยะนี่เป็นยังไงนะศีลที่เป็นอริยสัจนี่เป็นยังไงศีลอริยสัจหรืออริยศีล นี่ก็คือวิราคะไปตรงกับอาพาธสูตรเลยใช่ไหมวิราคะนั้นจะทำให้หายป่วยอย่างรวดเร็วฉับพลันทันที ไปตรงกับตรงศีลเลยพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปด นะข้อที่แปดสิบแปด นะ <coughs> ที่พระเจ้าตรัสว่าปฏิบัติศีลถึงขั้นเป้าหมายสูงสุดคือวิราคะ ก็คือคลาย สุขที่ได้สมใจอยากอันเป็นสุขาลิกะ โลกียสุขสุขาลิกะสุขลวงสุขหลอกสุขปลอมสุขเทียมไม่ใช่สุขแท้นะ แล้วมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล อ่ามันสุขแวบเดียวหมดไม่มีจริง แล้วมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะกลัวว่าจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปนะแล้วเป็นเหตุแห่ง ทุกข์กายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะพอเห็นชัดว่ามันเป็นทุกข์ก็วิราคะเลยคลายราคะออกไปเลย วิก็คือวิเศษ นะวิด้านสูงสุดกับด้านต่ำสุดก็ให้มันหมดไปเลยราคะ มันก็จะได้ความวิเศษที่สุดในชีวิต นะ พอชัดเจนแล้วว่ามันเป็นทุกข์ก็สละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพันไม่ต้องไปอยากได้สุขที่ได้สมใจอยากอีก โอ้โห พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลยนี่คือมรรคมีองค์แปดทางเอกซ้ายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นะก็จะพ้นความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กลายเป็นคนกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากกล้าที่จะหมดอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ก็แกล้วกล้าอาถรรพ์อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลตลอดกาลในเรื่องนั้นเรื่องนั้น น่า ทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง ก็มีความสุขทุกเวลาในทุกเรื่อง น่ากลายเป็นร่างกายก็แข็งแรงที่สุด เกิดแต่เรื่องดีไม่มีเรื่องร้าย <coughs> น่าเหนียวนำให้คนอื่นเป็นตามทำแต่สิ่งที่ดี โอ้บันทึกเป็นวิบากดีดึงเรื่องดีเข้ามาดันเรื่องร้ายออกไป น่าก็เลย ดีเยี่ยมที่สุดเลย จะดูแลสุขภาพก็ดีเยี่ยมที่สุด มีปัญญามันจะเกิดปัญญาที่จะปรับสมดุลร้อนเย็น นะรู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความไม่สบายอะไรเป็นเหตุที่จะทำให้สบาย มีปัญญาที่จะประมาณการกระทำให้พอเหมาะ ก็ได้มาหมดเลยครบเลย นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ วิธีดับทุกข์นะการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ถ้าก็ขยายจากมรรคคือวิราคะนี่แหละสละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพัน เมื่อเข้าใจมรรคตรงนี้แล้วเป็นไง นี่แหละคืออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยมรรคกันเดียวกัน คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ ทางเอกซ้ายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นี่แหละอริยมรรค ศีลอริยะนะอริยศีลศีลอริยสัจ นะ คือ ปัญญาเห็นชอบนะนี่ปัญญาเข้าใจถูกต้องเลยมีความเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจ มีปัญญารู้เห็นเข้าใจอย่างถูกต้องเลย ว่าทุกข์มันเกิดจากอะไรเหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ไหนนะสภาพดับทุกข์เป็นยังไงจะดับทุกข์ได้อย่างไรก็เข้าใจชัดเจนเลย นะเมื่อเข้าใจทฤษฎีถูกต้องแล้ว เป็นไงนี่เข้าใจทฤษฎีว่าต้องวิราคะให้ได้ ต้องเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนของสุขลวง ทุกข์จริง ที่ได้สมใจอยากนั่นให้ได้สุขลวงที่ได้สมใจอยากว่ามันเป็นทุกข์จริง มันไม่มีตัวตนแท้ นี่แหละ เข้าใจชัดแล้วก็สละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพันเนี่ยมีปัญญาเห็นถูกต้องแล้วเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ก็ คิดให้ถูกต้อง นะสัมมาสังกัปปะคิดให้ถูกตามที่เข้าใจนี่แหละ แล้วก็สัมมาวาจาพูดให้ถูก นะสัมมา นะกัมมันตะทำให้ถูกสัมมาอาชีวะประกอบอาชีพให้ถูกสัมมาวายามะเพียรให้ถูกสัมมา สติมีสติปัญญาระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมให้ถูกนะสัมมา สมาธิก็ปฏิบัติมรรคทั้งเจ็ดองค์อย่างตั้งมั่นให้ถูก จนพ้นทุกข์อย่างถูกต้องไปเป็นลำดับลำดับ ก็ตั้งมั่นในความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นี่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์นะ นี่แหละอริยสัจสี่ก็ปฏิบัติอย่างนี้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องทีละประเด็น เพราะว่าคนเรานี่จะนะ แทงตลอดธรรมทั้งปวงคราวเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องทำไปเป็นลำดับลำดับ นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้นให้ทำไปเป็นลำดับลำดับ ก็เริ่มต้นจากการปฏิบัติศีลเบื้องต้นทีนี้ ปฏิบัติศีลเบื้องต้นก่อน นะแล้วศีลเบื้องต้นจะปฏิบัติอย่างไรศีลเบื้องต้นก็เอาศีลข้อที่หนึ่งก่อนก็ได้นะ ศีล ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีนะ ปาณาติปาตาเวรมณี ก็ปฏิบัติศีลข้อที่หนึ่งไปก่อน นะศีลข้อที่หนึ่งนี่เอาละเอียดที่สุดนี่เป็นยังไงนะศีลข้อที่หนึ่งก็เอา เราจะมาถึงประเด็นเรื่องของ นะ การกินเนื้อ